สวัสดีครับวันนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ย่ามอีกลูกหนึ่งนะครับก็ เก็บไว้นะครับโอ้โหบางทีเขาให้มาอะไรให้มามั่งนะครับพวกให้มาแลกกันมาหรือว่าไปบูชามาก็ โยนใส่นี้ไว้ก่อนนะครับ อันนี้เป็นกระเป๋าของ ครูบาเจ้าเทืองนะครับเนี่ยครับเนี่ยเพื่อน ครูบาเจ้าเทือง นาถศิโลนะครับวัดบ้านเด่นศรีนะครับ วัดบ้านเด่นนะครับ อำเภอแม่แตงก็เป็น เกจิอาจารย์ที่อาจารย์ลักษณ์นะครับอาจารย์ลักษณ์เลขานิเทศนะครับก็ หมอลักษณ์นั่นแหละครับ ก็ความเคารพนะครับเป็นลูกศิษย์ใกล้ชิดนะครับก็ มาทำบุญมางานบุญเลยนะครับนี่ครับจะให้ดูพระของครูบาเจ้าเทือง <coughs> เป็นพระใหม่นะครับเป็นพระใหม่ นี่ สองอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ2563ครูบาเจ้าเทือง อันนี้เป็นพระเจ้าตนหลวงนะครับพระเจ้าตนหลวง เป็นพระประธานองค์ใหญ่มากนะครับใน วิหารวัด บ้านเด่นนะครับ หรือวัด บ้านเด่นสลีศรีเมืองแกนนะครับ เจ้าเทืองครับ ก็เป็น อาจารย์นะครับก็มีลูกศิษย์ลูกหาไปขึ้นเยอะนะครับไปแวะเวียนหาท่านเยอะมากนะครับไปไหว้ นักท่องเที่ยวก็ไปเยอะมากนะครับ นักท่องเที่ยวก็จะ ไปทั้งไหว้พระแล้วก็ต้องการแบบว่าไป ชื่นชมบารมีของ ครูบาครับไปนั่งสนทนา ผมก็เคยไปนั่งสนทนาธรรมกับท่านนะครับแต่ก็มีวาสนานะครับ ครั้ง นี่ก็เป็น ชินราชนะครับ ชินราชวัดพระศรีรัตนมหาธาตุ ก็ แต่น่าจะเป็น2500มั้ง เพราะเนื้อดูเนื้อแล้วไม่ค่อยจัดเหมือนอินโดจีนนะครับอินโดจีนจะจัดกว่านี้นะครับนี่เป็น2500ก็สวยอยู่นะ ไปดูใกล้ๆ ไอเราคนแถวนั้นด้วยก็ มาเจอที่นี่นะครับที่เชียงใหม่ ให้พวกดูบอก 2,500 เดี๋ยวดูอีกทีครับ ไม่แน่ใจ <laughs> หน้าเสาห้า สังกติหางแซงเซลนะครับเนี่ยครับหางเป็นแฉก ชายสังกติเป็นแฉกนะครับ เป็นผ้าเบ้าประกบนะครับ ก็ไม่เราตะไบเก็บ ตูดก็เป็น โค้ดนะครับโค้ดเสมาธรรมจักรนะครับ แล้วก็โค้ด อกเรา นะครับ วัดใหญ่นะครับ ก็ สวยอยู่นะ เนื้อออกสีมันเทศนะครับ ชินราช บางอย่างได้มาก็ เอาลง เก็บไว้ในนี้นะครับ อันนี้เป็นผ้าอะไรไม่รู้นะ พระกิ่งเหรอ กิ่งหรือพระชัยพระกิ่งเนาะกิ่งองค์ใหญ่ เหมือนเขา ลองมือแบบว่าทำมาอะไรเงี้ยลองเงี้ย ไม่รู้ที่ไหน จงสื่อด้วยวะเนี่ย ใช่ป่ะไม่รู้ มันชุบนะครับชุบ น่าเป็นเนื้อตะกั่ว หนักตึงเลย น่าจะชุบแต่ก็สวยครับเห็นแปลกๆก็ เป็นพวกแถมพวกอะไรมานะครับ เช่าองค์นี้แถมองค์นี้อะไรเงี้ยก็ สนุกสนานกันนะครับ <laughs> บางอย่างก็ได้มาครับเขาเรียกอะไร มิตรภาพนะครับ เราก็แบ่งมั่งเพิ่มแถมมานี่มั่งอะไรเงี้ย ไอ้คนขายก็อยากขาย คนขายก็อยากขายบอกอ๋อ ก็อู้ยิวอี้นะครับก็เป็นที่สนุกสนานกัน เวลาเช่าพระก็สนุกนะครับ มันก็มีโมเมนต์ของมันนะครับ มีโมเมนต์ของ พวกที่เล่นพระกันเนี่ยนะครับ <laughs> บางทีก็ เล่นหลอกล่อกันไปนะครับ คุยหลอกล่อกันสนุกสนาน อันนี้เป็นสมเด็จโต อันนี้ก็เป็น นี่เป็นผ้าทั่วไปแล้วก็ แถมๆกันมานะครับ แต่เห็นเป็นสมเด็จโตเนาะ25118นู่น เก่าเหมือนกันนะเนี่ย <coughs> ไม่รู้ออกที่ไหนครับเนี่ย เห็นเป็นสมเด็จโต ก็เก็บไว้ เขาคอเด็กได้เนี่ยครับสมเด็จโต เด็จโตดีอยู่แล้ว อันนี้ แก้วอะ ออกวัดไหนไม่รู้นะ สมมติว่าเป็นแถมๆมาครับ เก็บรวมๆมา ก็ แขวนไว้หน้ารถมั่งอะไรมั่งนะครับเปลี่ยนกัน เกี่ยวมรกต อันนี้ของหลวงปู่ฤาษีลิงดำนะครับเนี่ยครับ ฤาษีลิงดำ เป็น ท่านก็ทำคล้ายๆกับครูบาอาจารย์ท่านนะของหลวงพ่อปานนะครับแต่นี่เป็น ของหลวงปู่ฤาษีนะครับ นี่เต่านะครับ พระพุทธพิมพ์พระพุทธ ขีดเต่าข้างหลังก็จะเป็นยัน อะไรไม่รู้เนี่ยเดี๋ยว โอ้ไม่ใช่หลวงปู่ฤาษีลิงดำดิขอโทษครับ เห็นไหมครับเพื่อน หลวงพ่อโบ้ยครับวัดมะนาว <laughs> สุพรรณบุรี อ๋อผมจำสับสนอีกองค์นึงครับเนื้อจะแดงๆเล็กๆเหมือนกัน อ๋อนี่หลวงพ่อโบ้ย อันนี้ถ้าจะดี มีมิติ คมชัดดีเป็นเนื้อผงนะครับ พ่อโบ้ยวัดมะนาว อันนี้เป็นพระที่แถวบ้านนะเนี่ยนะ พิโลกเดี๋ยว วัดหนองบัว ปากกระทุ่มพิษณุโลกนะครับข้างหลังก็เป็นยันนกคุ้มนะครับ เมตตานะครับค้าขายนะครับพวกค้าขายก็จะไปหาท่านนะครับเนี่ยครับ หลวงพ่อเลยนะผมลืมไปแล้วเนี่ย อยู่ใกล้ๆกันเอง กับพิจิตรนะครับ แถวพิจิตร หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาว โอ้โหอันนี้ หาโอกาสนั้นยากยากครับ พระอินเตอร์ <laughs> พระราคาแพงพระ ที่เป็นที่เสาะแสวงหา คนนักเล่นนะครับ ปุโตะ จัมโบ้อะไรพวกนั้นนะมั้งเนี่ย ดูแล้วคงไม่แท้ครับ <laughs> เรื่องไงไม่รู้นะ พ่อพิมพ์ส่งก็ เราก็ไม่รู้เนาะ แต่ก็เอามาให้เพื่อนได้ดูนะครับ จัมโบ้อะไรไม่รู้จัมโบ้2มั้ง เพื่อนที่มีความรู้นะครับถ้าผ่านมาได้รับชมคลิปนี้นะครับก็คอมเมนต์ได้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับ ปุโตะ ก็มี อย่างว่าครับก็มีของเทียมเลียนแบบเยอะนะครับ อันนี้ที่ไหนเนี่ย อันนี้มีโอกาสนะครับเนี่ยครับ นี่ เพื่อนลองทายที่ไหนปิดตาคมเลยนะ คมชัดดีจังอะ แปะทอง มาจากน่าจะมาจากวัด หลวงปู่หมุนนะครับ วัดบ้านจาน ศรีสะเกษนะครับ แต่เนื้อเก่าๆนะครับ มีโอกาสเนาะ เช่ามาก็ถูกๆนะครับ ก็ไม่แพง แลกมั่งอะไรมั่ง แล้วแต่ ปิดตา มีพยัญด้วยเนี่ย ลองพยัญแล้วก็เลี่ยม เข้าใจทำอ่ะ เนี่ย หลวงปู่หมุน มีรูปถ่ายหลวงปู่ลี พระที่ พิษณุโลกนะครับ เราก็จะให้ความ ครอบครัวเราก็จะให้ความเคารพนับถือท่านนะครับหลวงปู่ลี นี่ครับให้ดูเป็นพระป่านะครับว่า พระสายกรรมฐานนะครับ สายหลวงปู่มั่นหลวงปู่ขาวนี่แหละครับ <coughs> ตอนนี้ก็อายุเกือบ100แล้วก็ ร่างกายก็เริ่ม ชรานะครับ หลวงปู่ลี ถาวโรนะครับ เป็นพระปฏิบัตินะครับ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ พระสุปฏิปันโน นี่พ่อเพชร <laughs> พระพิจิตรนะครับเขาก็ทำ ติดหน้ารถน้องเนี่ย ใส่ครอบแก้ว ครอบแก้วนะครับ มันมีโค้ดมีนี่ ต่อโค้ดข้างหลังเนี่ย พ่อเพชร พ่อเพชรก็เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เนาะ อันนี้หลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพิมพ์ห้วยเขนนะครับแต่ ดูแล้ว ไม่น่าจะแท้นะครับ <laughs> บางทีพระแท้เราก็จะสื่อได้เร็วนะครับแค่จับก็จะ อย่างพระเก่านี่ก็จะสักๆมือนะครับสักๆมือ เซียนรุ่นเก่าก็สอนบอก ถ้าจับลื่นๆนะให้วางว่ากัน จับแล้วลื่นๆผิวลื่นๆนะเขาทำผิวมาครับเดี๋ยวนี้เขาทำผิวนะ ทำสารพัดนะครับขี้ผึ้งเบอร์28เอาไปหมักมั่งหมักกับต้นกล้วยมั่ง ไป เอา แช่น้ำนู่นนี่นั่งมั่งน้ำยามั่งอะไรมั่งนะครับทำผิวนะครับ โอ้ น่ากลัวนะครับและบาปกรรมนะครับทำ เหมือนว่าเอามาหลอกกันนะเนาะ มาหลอกคนที่เขาไม่รู้อะไรเงี้ย คนพวกนี้ก็บาป <laughs> ถ้า ค้าขายด้วยแบบว่า ใจบริสุทธิ์นะครับแท้ ก็ว่าแท้ไม่แท้ก็บอกไม่รู้อะไรเงี้ยครับไม่รู้ชอบก็เอาไปอะไรเงี้ย ก็มีเซียนรุ่นเก่าท่านหนึ่งก็ผมชอบท่านมากนะครับก็ บอก ชอบก็เอาไปว่างั้น ดูเอง <laughs> เขาบอกดูเอง แล้วไม่มีคืนนะครับ เซียนรุ่นใหญ่เลยแต่นี้ท่านเสียไปแล้วนะครับ บอกชื่อก็ได้ลุงใหญ่นะครับที่อยู่สักเหล็กอยู่แถววัดยมนะครับโอ้โหเก่ง คนนี้เปิดแผงพระมานานมาก แผงพระแล้วคนก็จะชอบ ไปลุมของแกนะครับ ไปลุมแผงแก ผมเคยถามว่าลุง มีอะไรดีทำไมลูกค้ามาเยอะจังมันบอกเขางัดมาให้ดูนะครับเป็นตะกรุดเอ้ยไม่ใช่ตะกรุดเป็น ปลัดขิกนะครับปลัดขิกดำดำ ดำๆนะครับ บอกใช้มานานแล้วเมตตามหานิยมเลยว่างั้น <laughs> แล้วก็จะมีเทคนิคนะครับเขามีเทคนิคในการปล่อยพระนะครับพระนี่เขาจะ ที่ไอ้วางตรงหน้าแผงนี่ก็เขาก็จะ เป็นพระทั่วไปนะครับเขาก็จะเก็บไว้ที่ ตลาดเนี่ยที่โต๊ะแกแหละปิดกุญแจแต่พระขายครับ แกจะเก็บไปและมีไม่มากอะ พอมาวาง ก็จะ เอาพวก พระ แผงพวกนั้นมาวางแต่ว่าพระขายเนี่ยแกจะเอาใส่ในกระเป๋าเสื้อนะครับ เป็นตลับเล็กๆแล้วแกจะดูลูกค้าออกนะครับลูกค้าคนไหนเช่าไม่เช่านะครับ พอเจอแบบลูกค้าที่ เช่าแน่เขาก็จะงัดออกมานะครับเขาจะมาให้ดู 2-3 องค์เองนะครับแล้วขายได้แน่นอนนะครับ พระแก เข้าใจขายนะครับ อย่าง หลายๆคนเนี่ยเขาก็จะเอาวางนะครับเอาวางปนกันหมดเลยนะครับ วางปนก็ พอพวกไปเห็นก็คนไปดูก็บอกเอ้ยพระปลอมพระเกเยอะเว้ยอะไรเงี้ยพระใหม่เยอะอะไรเงี้ย แต่จริงๆมีพระดีปนอยู่นั้นแต่ทีนี้เขาไม่มีเทคนิคการขายนะครับ ไม่เหมือนลุงใหญ่ครับลุงใหญ่นี่ พระที่ขายนี่อยู่กับตัวนะครับ 3 4 5 องค์ประมาณนี้ไม่เกินนะครับใส่ตลับเล็กๆนะครับเป็นเทคนิคเขานะครับเก่ง ปล่อยได้ทุกวันนะครับ หลักพันทั้งนั้นนะ ฟุกหน่อยก็เป็นหมื่นนะครับ อันนี้กรมหลวงชุมพรกับหลวงปู่ศุขนะครับ อันนี้ทำเก่าแล้วเนี่ยเป็นเงิน น่าจะจากวัดเลยเนี่ยนี่ดีนะครับเนี่ย ดีครับ ครับก็โอเควันนี้โอ้โหยาวเลย 13-14 นาทีนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ